ฐานเกมเมอร์ ตัวลูกบาสฮะ อุ้ย
บัตเตอร์
ชนในตัวเมื่อกี้แล้วได้ของฮะ
อ๋อคืออะไร
อ๋อมันชุดบาส โอ้เห็นไหมฮะอุ้ยแปลงร่างเยอะแปลงร่างเยอะฟันบนผุหมดแล้วเนี่ยแปลงตาล่างเยอะ เฮ้ยกูดูโอ้ย คนนี้คือยังไงอ่ะอุ้ยเล่นเปียโนดูเนี่ยโอ้โหแล้วถือกลวยเล่นเปียโนได้ <laughs> มันไม่เกะกะหรือไงเนี่ย
แชดูนี่มีกระโดด
เฮ้ย
กระโดด กระโดด
เฮ้ย
กระโดด
ทำไมโดดได้แค่นั้นนะฮะนี่ต้องดูชานี่กระโดดยันนี่เลยนี่เนี่ยกระโดดยันเพดาน
ตื้อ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 
นี่เล่นเปียโนเล่นเปียโนงาเฟี้ยวอ่ะ
มีทำอะไรก็ได้
ฮะ
นะกลัวกลัวกลัว
อุ้ยแล้วเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ชานมันมีกลัว
อุ้ย เฮ้ยกดดูทีวีได้ด้วยอะฮะ
คีย์บอร์ด
อ๋อคีย์บอร์ดนะโอ้ยกดแล้วยังไงอ่ะ
การดูนี่มันมี กลัวกลัวจริงเลย
อ่าฮะ
ทำท่ากลัวด้วย
อ่าฮะเยอะจัง ทำไมทำท่ากลัวได้ด้วยฮะ
คีย์บอร์ดจริงๆเลย
เออ เฮ้ยเกมเต้นตึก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 
เด้ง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 ยกไปทางขวา
เฮ้ยพ่อชันปั้นไอ้นี้ได้ด้วย
ไง ไง
snowman ได้ด้วย
เหรอฮะอุ้ยมี
พ่อชัน สามารถปั้น snowman ได้ด้วย
เอาเฮ้ย
แบบ
อุ้ยมันไปเอาหิมะมาจากไหนอะ
เอาจากต้นเท้าตัวเองอะ
นี่เล่นเกม arcade ได้ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยอะ ตู้เกม arcade อะ
มีสามารถเต้นได้ด้วยนะ
เออมันมีอะไรให้เล่นเยอะเลยอะดูดิ
ปูซีปูซี
ปูซี่ปูซี่ปีซู
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
นี่
กายออกกำลังกาย
ตืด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  ตืดตืดตืด
ตืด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 
ตืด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  นั่นมันมาริโอ อุ้ยแปลงร่างอีกแล้วแปลงร่างอีกแล้ว
มารวมกัน เอามารวมกันกลายเป็น
อะอะอืออะอืออะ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 เอาอะเอาอะอะอะเอาอะอะ
เล่นเปียโน
นั่นมันเพลง
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
อุ้ย อุ้ยหมดเวลาแล้วเอ้ยมันมีภารกิจอะไรให้ทำด้วยเนี่ยเรามัวแต่มาเดินเล่นเนี่ย
ไม่ขี้เกียจ
อ๋อไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหมไม่บังคับใช่ไหมฮะ
ใช่ขี้เกียจทำอะไรวุ่นวายกัน
แล้วไปตรงไหนต่อฮะไปตรงไหนต่อฮะ
ชูบาร์เด้ดีกว่า
ชูบับปิบิงยิงยองยู
Chupapi muñaño, chupapi muñaño.
อ้าวจะตามมานี่
นี่ฮะเนี่ยมาทำอะไรฮะ
ตามมานี่ จะพาไปห้องพ่อเขา
ฮะฮะ
ห้องรับ
ฮะ
มานี่
โอเคตามมาอยู่ครับตามมาติดๆเลยฮะตามมา
ออกมา ออกมาจากตรงนี้ก่อน
อ่ะฮะ ยังไงฮะไปไงต่อฮะ
ทำไมออกไม่ได้
อ้าวทำไมทำไม่ได้ฮะ เหมือนมีปุ่มให้กดนะครับ E นะครับเนี่ยกด E แล้วมันจะออกได้ฮะ
กดตรงไหนอ่ะ
ข้างบนครับมันอยู่ข้างบนสูงๆครับประตูมันสูง เนี่ยหน้าขึ้นไปเถอะมายังฮะ โอเคฮะ
มาแล้วออกมา
ออกมาแล้วฮะ
บินมา บินไป
โอ้ยพ่อชานวิ่งเร็วกว่าพ่อชานวิ่งเร็วกว่าฮะ
ขี้เกียจเดิน มีพันมีบินเร็วกว่า
อ๋อเหรอยังตามพ่อชานมาอยู่เลยเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
นี่อ่ะเอาบินแล้วทำไมมองไม่เห็นพ่อชานอะงงแต่ก็อยู่ข้างล่างเนี่ย
มันตัวจิ๋วอ่ะ
อ๋อมันตัวจิ๋ว ตัวแต่งตัวแดงแป๊ดขนาดนี้มองไม่เห็นเนี่ยฮะ
แต่มันทำ
เฮ้ยอะไรเอ่ยเนี่ยอะไรเอ่ยคืออะไรตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ
มานี่ตามมานี่
ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ เฮ้ยมันบอกให้เข้าประตูเนี้ยเนี่ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
store เหรอ store มีร้านขายของอะฮะ
ใช้ได้ขายของเธอสามารถซื้อของได้
โอ้โห คลิกเพื่อซื้อ
โอ้โชว์
มีทรงผมด้วยอ่ะ
เดินโชว์เดินโชว์
โอ้
เดินโชว์
โหอะไรเนี่ยชุดอ่ะฮาร์ลีควีนปะเนี่ย
ดูด้วยเดี๋ยวเครื่องนี้ออกไปได้มีขอตุย
อุ้ยมีคนเดินอะไรมาตรงนี้ด้วย ชื่อทำไมยาวอะไรขนาดนั้น
ใช่ ชานตุยตามหมีหน่อย
ฮะ
ตุยตามหมี
ไหนอยู่ไหน อ๋อตุยนะ
แปลงร่างเก่า
แปลงร่างอีกแล้วอะ
แป๊บนึงเด้อ ขอดูนี้หน่อย
ฮะ
ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคโอเค
อุ้ยเอาชุดนี้ดีกว่าชอบเพราะฉันชอบชุดนี้เท่สุดแล้ว อุ้ย The Flash อุ้ย The Flash วิ่งเป็นสายรุ้งเลยอะเท่อะ
พ่อชัน เอามาจากไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิ
มาจากไหนอ่ะ
ก็เฟี้ยวจังเลยอะ
มาจากไหนบอกมา
เมื่อกี้เห็นแวบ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 เห็นแวบ
ถ้างั้นพันมี
มันเปลี่ยน skill ยังไงอะ
แป๊บนะ ขอแปลงร่างก่อนล่ะ
ฮะ
แปลงร่างไม่เหนื่อยหรอก
แปลงร่างไม่เหนื่อย
สีแห้งตายก่อน
อุ้ยกระโดดสูงมากเลยอ่ะอุ้ยไปทางนู้นดีกว่า อุ้ยเมืองใหญ่มากเลยไปนู้นดีกว่าโอ้โหมานี่ลูกมานี่ลูก
หายไปไหนอีกบ้านนี้มองไม่เห็นอ่ะ
นี่ นี่บาทนี่มาอยู่ตรงนี้ตรงพี่ตรงพี่
บินดีกว่า
ข้ามสะพานมาข้ามสะพานมานี่ข้ามสะพานมา
บินดีกว่า บินไปดีกว่าบินไปอ่ะบินบิน
นี่ บินไปใส่
บินบิน บินแล้วบินแล้ว
ไหน บินไหนบินละดิน เออเย้
อ้าว เงา เธอไม้บอง
ฮะ อุ้ยมีไอติมด้วยมีร้านขายไอติมด้วย
เธอมา ซื้อ
อุ้ยไม่โดดสูงจัง
หน่อย เฮ้ยถ้าเราสามารถเอาได้ด้วยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยกินไอติมเหรอ
เฮ้ยเอา นี่ไงไอติมอ่ะเนี่ย
เฮ้ยมันกินไอติมได้ด้วยฮะ
เนี่ยพี่มีเอาไอติมแล้ว
ไหนฮะไหนฮะเมื่อกี้
มัน แกมีกำลังถืออะไรอยู่เนี่ย กินได้ด้วย
เฮ้ยถือไอติมเฮ้ยกินได้ด้วยแล้วพอจำไปกินด้วยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหน ไหนไม่เห็นถืออะไรเลยพอจำ ไม่ได้ถืออะไรก็
เพราะฉันก็เอาไปออกสิ
อ๋อไม่เป็นไรมันถือกลวยอยู่มันก็เลยไม่ว่างจะถือแล้วมั้งไม่เป็นไรหรอก
เออเอาคุยอ่ะ
<laughs> นี่แหละชายชุดกลวย นี่เนี่ย
มันมีเจอแล้ว
ฮะ
เจอห้องของพ่อเขาแล้ว
ไหนฮะไหนฮะไหนฮะ
เอาหายไปไหนหรอตรงน้ำพุอ่ะ
<laughs>
อยู่ตรงน้ำพุอ่ะเดินไปไหนอ่ะ
ดูตรงน้ำพุอ่ะ
ใช่ตรงเดิมอ่ะ
นี่ฮะนี่ฮะตามมาแล้วเนี่ย
อ่ะ เห็นไหม
อันนี้ไข่อะไม่ใช่เนี่ย โอเคฮะ
เฮ้ย
นี่ฮะเนี่ย
นั่นไม่ใช่พัน นี่ไงแต่ละ
ฮะฮะ
ตามมา
ฮะฮะนำไปเลยฮะ
เงว
เงี้ยว
นี่ตรงนี้
ไปเลยฮะ
ที่ลับของพ่อ ที่ลับของ
ไหนฮะไหนฮะ
เออติดช่วยด้วย
เยอะติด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 
ห้องลับของพ่อเขานี่ไง
ฮะ
รูปภาพต่างๆมากมาย
โอ้โหนั่ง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 ชม มีประวัติความเป็นมาไหมฮะเล่าให้ฟังไหมมี story อะไรไหมครับ
เพราะฉะนั้นนี่ไงโมนาลิซา
โอ้ยโมนาลิซา คืออะไรอ่ะ
แต่ทำไมหน้าตาเจ้าเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อนี่ อ๋อนั่งชมศิลปะ
มานี่มานี่
ฮะ
มานี่มานี่ ตามมา
ตามมาไหนอ่ะ
โอ้ my goodness
โอ้โหสฟิงค์
สฟิงค์พาสฟิงค์อะไรดัง
แมวสฟิงค์โอ้ยนี่อียิปต์เหรออยู่อียิปต์เหรอ เฮ้ยมีคนอะไรเนี่ยอันนี้มายืนมาทำอะไรยืนทำอะไร เอออุ้ยอุ้ยอะไรขึ้นมาอีกอ่ะโอ้ ยังไงต่อฮะยังไงต่อฮะ อ้าวทำไมพันหมีนิ่งไปแล้วฮะ <laughs> เงียบเลยฮะโอ้หลุดละโอ้หลุดซะอย่างนั้นโอเคนั่นแค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะบ๊ายบาย <laughs> หลุดซะอย่างนั้นฮะ <laughs> บ๊ายบาย เอามันหลุดนะฮะ
พอดีสา
หลุดแล้วฮะเมื่อกี้
ยมันดับ
อ๋อฮะ แต่ว่าเกินเวลาแล้วนะฮะต้องลาทุกคนแล้วนะฮะนี่3 ทุ่มแล้วนะฮะ
อ๋อโอเคบ๊ายบาย
โอเคทำ เดี๋ยวก่อนครับลาทุกคนก่อนดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวไปแบบติดตาม subscribe อะไรยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ตาม subscribe ช่องอาชา999ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายพร้อมกันแล้ว1 2 3บ๊ายบาย ชานเกมเมอร์